ร้องไห้จนน้ำตาไหลเลยครับ เงิน ห้าร้อย บาท เข้าแล้ววันที่ แปด ตุลาคม สองห้าหกสาม นี้
อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว สามทีวี ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว สามทีวี ได้แล้วที่ ไลน์ แอดสามารถสแกน คิว อาร์ Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว สามทีวี หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ็ดแปดสอง อี เอฟ แอล ยู แอล แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว สามทีวี ได้เลยนะครับ
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว สามทีวี เอาไว้เลย เงินพิเศษ ห้าร้อย บาท เข้าจริงเช็คแล้ว ยืนยันจากแม่ค้าแล้วครับผม ขอสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนึงนะครับผม ข่าว สามทีวี ก็รีบมาแจ้งข่าวก่อนเลยนะครับผมว่าชัวร์แล้วตอนนี้นะครับผม เงินเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรไปสอบถาม หรือว่าไปเช็คที่ เอ ที เอ็ม หรือว่าเช็คในแอปนะครับ ไปเช็คที่ร้านค้า ปรากฏว่าเงินเข้าจริงๆแล้วนะครับ ตอนนี้ ห้าร้อย บาทเข้าวันที่ แปด นะครับ เหมือนที่ผมเกริ่นไปในคลิปเมื่อวานก่อนนะครับ ที่บอกว่าจะมีเงินเข้าวันที่ แปด แต่คนอื่นเขาบอกว่าจะเข้าวันที่ สิบห้า นะครับ เพราะว่าผมไม่อยากจะให้พ่อแม่พี่น้อง รอหวังนะครับ ใครที่ยังไม่เข้าก็แสดงว่ายังไม่เข้านะครับ เพราะว่าเขาอาจจะเริ่มโอนตั้งแต่วันที่ แปด เป็นต้นไปถึงวันที่ สิบห้า นะครับ ก็ใครไม่เข้าก็ให้อดใจรออีกนิดนึงนะครับ สำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย ยังไงเข้าแน่นอนนะครับ ห้าร้อย บาทนะครับผม เดือนนี้ก็สรุปว่าได้เงินรูดซื้อสินค้าไปเลย เจ็ดร้อย บาทนะครับผม แล้วก็ใครที่เคยได้ สามร้อย ก็เป็น แปดร้อย บาทนะครับผม อ่ะ ก่อนอื่นผมขอถามพ่อแม่พี่น้องก่อนนะครับ ตอนเนี้ยรู้สึกดีใจไหมที่เงิน ห้าร้อย บาทเข้ามานะครับ แล้วไปรูดซื้อสินค้าอะไรกันนะครับผม ก็ลองเม้นใต้คอมเมนต์นี้มาได้เลยนะครับผม อ่า นะครับ นะ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะ โดยสรุปเข้ารอบเดือนตุลาคมนี้นะครับ วงเงินรูดซื้อสินค้าเข้า เจ็ดร้อย แปดร้อย บาท วันที่หนึ่งเข้า สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะครับ และวันที่แปดเข้าอีก ห้าร้อย บาทนะครับ ค่าเดินทาง ห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนค่ารถค่าแก๊สหุงต้ม สี่สิบห้า บาท สาม เดือนนะครับ สาม เดือนต่อครั้งนะครับผม แล้วก็ส่วนค่าน้ำ หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ค่าไฟ สองร้อยสามสิบห้า บาทนะครับ ขออภัยครับ สองร้อยสามสิบ บาทนะครับ ใช้ตามเกณฑ์ที่กำหนดนะครับ ก็คือวันนี้ไม่มีอะไรมากครับ มาแจ้งข่าวว่าเงิน ห้าร้อย บาทน่ะ เข้าแล้ววันที่ แปด นะครับผม ก็ขอให้พ่อพี่น้องไปใช้เงินกันนะครับ รูดซื้อสินค้า ผมขอย้ำก่อนนะครับว่าเงินตัวเนี้ย ถ้าคุณใช้ไม่หมดภายในเดือนนี้ รูดซื้อสินค้าไม่หมดภายในเดือนนี้ มันไม่สามารถสมทบไปเดือนหน้าได้นะครับ ถ้าเดือนหน้าปุ๊บ มันตัดไปเลยทันทีนะครับ ไม่มีเหลือนะครับผม เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเขาเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเงินตัวนี้เป็นเงินพิเศษนะครับ มันไม่ใช่ว่าเงินเข้ามาให้แล้วให้เลยนะครับ ต้องใช้ให้หมดในเดือนนั้นๆนะครับผม ถ้าไม่หมดโดนตัดออกนะครับ ขอย้ำว่าต้องรูดซื้อสินค้าให้หมดนะครับ แล้วข่าววงในผมกระซิบมาว่าร้านค้าบางร้านค้าน่ะไปเก็บเขาร้อยละสิบนะครับ ให้เขารูดซื้อของไปก่อนในช่วงต้นเดือนนะครับ เห็นแก่ตัวมากนะครับ ทำนาบนหลังคนเอาเปรียบคนจนนะครับ โคตรแย่มากครับ ตอนเนี้ยก็คือถ้าใครเจอก็ฝากเตือนเขานะครับ บอกให้เขาว่าดูคลิปนี้ก็ได้นะครับ มันผิดกฎนะครับ ขนาดเงินกู้ธนาคารปล่อยสูงสุดยังเท่าไหร่วะ ปีละร้อยเจ็ด ร้อยต่อเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลย เอ้ย ขออภัยครับ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ แต่เขาไม่ปล่อยเงินกู้ดอกแรงขนาดนี้หรอก อันนี้ โอ้โห เงินแค่ห้าร้อยเล่นเขาร้อยละสิบ ก็คือไปรูดก่อน เวลาไปจ่ายเขาก็ไปจ่ายห้าร้อยห้าสิบนะครับ ระวังอย่าทำ อย่าหาทำแบบเนี้ย เห็นแก่ตัวเกินไปนะครับผม เพราะว่าสงสารคนจนนะครับ บางทีอ่ะ เงินห้าสิบบาทอ่ะ มันก็เป็นอะไรได้เยอะนะ เป็นมอม่า เป็นข้าวสาร ข้าวสารได้กี่ลิตรเนี่ย ต้องห้าร้อยบาทเนี่ย ได้ต้องสองกิโลแล้วมั้ง อ่า ห้าสิบบาทเนี่ย เงินก็เยอะอยู่นะครับ แต่ผมฝากเตือนไว้เลยว่าอย่าไปหาทำนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นรายการที่เขาถ่ายมาให้ดูนะครับผม ที่เขาส่งมานะครับ บอกว่าเนี่ยรายการสำเร็จแล้ว ห้าร้อยบาทนะครับ ก็คือมีคนไปเช็คมาแล้วนะครับผมว่า ห้าร้อย บาทเข้าจริงนะ อะไรประมาณนี้ แล้วเขาก็ส่งมาให้ข่าวสามดูนะครับ ผมก็เช็คดู เออ ถ้ามันจริงก็โอเค จัดไปนะครับ ก็เลยมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องให้ทราบนะครับว่าวันเนี้ยจนถึงวันเนี้ยจนถึงวันที่แปดเนี่ย วันที่แปดจนถึงสิ้นเดือนเนี่ย ค่อยๆไปซื้อก็ได้นะครับ แต่อย่าเกินสิ้นเดือนนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เงินมันไม่หายหรอก ถ้าอยู่ในช่วงของวันที่แปดถึงสิ้นเดือนนะครับ แต่ถ้าไปวันที่หนึ่งปุ๊บ มันโดนตัดหายไปแน่นอนนะครับ คืออยากจะบอกว่าไม่ต้องไปแบบเบียดกันนะครับ วันนี้เป็นอาจจะเป็นวันแรกนะครับ ที่เงินเข้าแล้วทุกคนน่ะจะแห่กันไปซื้อของแล้วก็เบียดกันนะครับ ที่สำคัญนะครับ การ์ดอย่าตกป้องกันโควิดด้วยครับ ใส่แมส ใส่หน้ากากผ้าอนามัยด้วยนะครับ คือแบ่งๆกันไปก็ได้ครับ สักวันที่สิบ ที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า เนี่ย ค่อยๆทยอยไปก็ได้ ไม่ต้องรีบนะครับ วันนี้คนอาจจะเยอะนะครับ คนไหนที่เดือดร้อนต้องการข้าวสารอาหารแห้งก่อนเนี่ย ก็ไปก่อนได้ คนไหนที่ยังพอมีพอกินอยู่ก็รอไปอีกสัก สองสาม วันก็ได้ค่อยไปซื้อของนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเสี่ยงต่อติดโรคโควิดได้นะครับ ตอนนี้ในประเทศไทยเราอ่ะอาจจะแทบจะมองไม่เห็นละ แทบจะไม่มีละ แต่เราป้องกันไว้ก่อน มันดีกว่าแก้ไขแน่นอนนะครับผม อ่ะ นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เข้า ห้าร้อย นะครับ ก็รอจนกว่าจะถึงวันที่ สิบห้า นะครับ เขาอาจจะทยอยโอนนะครับ วันนี้อาจจะโอนไม่หมดนะครับ อาจจะทยอยโอนไปนะครับ จนถึงวันที่ สิบห้า น่าจะหมดนะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์ หนึ่งคอมเมนต์ที่ฝากเข้ามาใต้คลิปข่าว สาม ทีวี นะครับ โดนใจผมมากนะครับ โอ้โห เขาบอกว่าฝากประชาสัมพันธ์หน่อยข่าว สามทีวี นะครับ ขณะนี้ผู้ที่ถือบัตรผู้พิการบัตรผู้สูงอายุนะครับ ใช้กับรถประจำทางบขส.ได้แล้วในครึ่งราคานะครับผม เขาบอกว่าให้ช่วยกระจายข่าวหน่อยได้ครับ ผมจัดให้เลยขอบคุณในน้ำใจมากครับ ที่มาประชาสัมพันธ์และบอกกันต้องอย่างนี้สิครับ คนไทยนะครับ มีข่าวมีอะไรก็มาช่วยกันประชาสัมพันธ์ได้นะครับ ข่าว สามทีวี ก็ยินดีเป็นศูนย์กลางเป็นกระบอกเสียงประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับผม ก็เราจะอยู่เคียงข้างกันนะครับ เราก็เป็นประชาชนคนธรรมดาเหมือนกันนะครับ สู้ๆไปด้วยกันนะครับ ที่แน่ๆวันนี้ถ้าผมหายไปไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าไปไหนนะครับ ไปรูดซื้อของจ้า กลัวเงินหมดนะครับผม อย่างน้อยได้น้ำมันพืชมาม่าปลากระป๋องมาละ ติดห้องไว้ก่อนสบายใจนะครับ สำหรับผมนะ นะครับ อ่ะ ผมอยากจะเตือนภัยสังคมนะครับ ผมพยายามเตือนทุกคลิปละ ว่าภัยสังคมเนี่ยไม่ว่าเป็นการพนันหวยบาคาร่าบอลอะไรเนี่ยอย่าไปหลงเชื่อล่าสุด อ่า รูปไอ้สองคนเนี่ย ไอ้เสี่ยคนเนี้ย แล้วก็ เอ่อ ลุงโป้งเนี่ย แล้วก็ลุงพลเนี่ย น่าจะโดนตัดต่อรูปมานะ นะครับ อันนี้เว็บอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไปตัดต่อรูปเขาสองคนมาเนี่ย โอ้โห เสียหายหมดเลยนะครับ ลุงพลเขาอะไม่เล่นการพนันนะ อย่าไปหลงเชื่อนะครับผม แล้วก็เสี่ยคนเนี้ย ไม่รู้ว่าเป็นเว็บเขาจริงหรือเปล่า โดนตัดต่อ ผมดูทรงละ รูปเหมือนรูปการตัดต่อมากเลย ตัดต่อมาทั้งคู่ เอาง่ายๆก็คือ อย่าไปหลงเชื่อใครทั้งนั้นนะครับ สองคนนี้โดนตัดต่อรูปมาปะนะครับผม แล้วก็มีการบอกว่าเว็บนี้เสี่ยแนะนำ แล้วก็ลุงพลก็เล่นอยู่เว็บนี้ อย่าไปหลงเชื่อนะครับ มันเป็นรูปตัดต่อนะครับผม อย่าโง่ไปเล่นนะครับ การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับผม เลิกได้เลิกครับ เลิกไม่ได้ก็เบา เบาได้เบานะครับ ผมจะบอกเลยให้ โจรขึ้นบ้านสิบครั้งยังเหลือบ้านเหลือที่ดินนะครับ ไฟไหม้บ้านสิบครั้งก็ยังเหลือที่ดินเปล่าๆนะครับผม แต่ผีพนันเข้าสิงเพียงครั้งเดียวครับ หมดเลยครับ ไม่ว่าบ้านที่ดินพ่อแม่พี่น้อง ญาติรถลาไปหมดนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ สิ้นเนื้อประดาตัว อย่าไปเล่นการพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ ผมย้ำหลายคลิปเลยนะครับ เป็นห่วงนะครับ จากใจไม่รักไม่บอกหรอกนะครับ ขอบอกอีกทีนึงเว็บเขาอ่ะไม่ได้เปิดมาแจกตังค์นะ คนโง่เท่านั้นแหละที่ไปหลงเชื่อเขาบอกว่าเขาจะมาแจกตังค์อย่างนั้นอย่างนี้ เป็นเหยื่อเขาทั้งนั้นนะครับ ระวังนะครับผม อ่ะนะครับ เตือนภัยสังคมนะครับผม ตอนเนี้ยมี ไลน์ Account ธนาคารปลอมหลายธนาคารเลยนะครับ ธกส.ไทยคู่ฟ้าก็ได้ออกมาเตือนแล้วนะครับว่าให้ระวัง ถ้ามีแอป ไลน์ หรือว่ามีใครส่งลิงก์ ไลน์ มาให้เนี่ย อย่าไปกดเข้านะครับ อย่าไปตอบ อย่าไปคุยกับมันนะครับผม เพราะว่ามันอาจจะหลอกลวงถามข้อมูลเรานะครับ ด้วยวิธีต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะถามเรื่องชื่อที่อยู่เบอร์โทร บ้านเลขที่บัตร เอ ที เอ็ม หน้าบัตรหลังบัตรรหัสอะไรนะครับ อย่าไปตอบเขานะครับผม ถึงแม้เงินในบัญชีเราไม่มีสักบาทก็ตามนะครับ แต่เราสามารถเป็นหนี้ได้นะ ไอ้พวกเนี้ยมันสามารถเอาเราไปค้ำอะไรได้นะ ไอ้พวกมิจฉาชีพเนี่ย ธนาคารจริงๆเขาจะไม่มีการมาลวงขอข้อมูลประชาชนนะครับ เขาจะไว้โชว์ผลิตภัณฑ์ของเขาและสินเชื่อของเขานะครับ อ่า นะครับ เรื่องนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไม่เตือนไม่ได้นะครับ ผมเตือนทุกคลิปเลยนะครับ ผมว่าจ้างคนดู YouTube เนี่ย ห้า คลิปได้ หนึ่งร้อย บาทเนี่ย สิบ คลิปได้ สามร้อย บาทเนี่ย โอ้โห วันหนึ่งผมไม่ได้เป็น สามหมื่น หรอกครับ วันหนึ่งผมดูเป็นร้อยคลิปอ่ะ ไอ้บ้านะครับ พอกดเข้าลิงก์ไลน์ปุ๊บ อ้าว ไม่เหม็น เอ้ย ไม่เห็นเหมือนที่คุยกันไว้เนี่ย ไหนบอกว่าจ้างดู YouTube ไง ทำไมชวนเล่นเกมบาคาร่า ชวนเล่นหวย เล่นแคนดี้ อะไรของมันเนี่ย แถมที่สำคัญนะครับ บอกว่าให้เราเติมไปก่อน สามร้อย บาท ถ้าเล่นชนะได้ ห้าพัน ป้าข้างบ้านยังเล่นได้เลย อย่าไปหลงเชื่อนะครับ ไอ้พวกเนี้ยมันเป็นคน ไม่อยากจะพูดเลย อ่ะ ขอเตือนภัยอีกรูปแบบนึงนะ เรื่องเงินกู้เนี่ย ไม่ได้จริงๆ ผมก็เห็นลูกเพจผมหรือว่าแฟนคลับผมอ่ะ โดนกันทุกคลิปนะครับ ไอ้พวกที่ปล่อยเงินกู้ออนไลน์เนี่ย ให้ หนึ่งพัน ให้ ห้าพัน ห้าร้อย เนี่ย อย่าไปหลงเชื่อ มันหลอกล่อนะครับผม มันเก็บค่ามัดจำค่าเอกสารคนละ สามร้อย เนี่ย พันคนก็ได้ไปแล้วเนี่ย สามหมื่น บาทเนี่ย มันก็หายไปแวบนะครับ ก็คือเตือนภัยเงินกู้ออนไลน์ โอนก่อนเท่ากับโกงนะครับ อย่าหลงเชื่อนะครับ ถ้ามันอยากจะหักค่าเอกสาร อยากจะเก็บค่าอะไรก็ให้มันหักแล้วให้มันโอนเงินมานะครับ ไม่ใช่ว่าให้เราโอนไปก่อนนะครับ ฝากเตือนไว้ แนะนำว่าอยากกู้เงินติดต่อธนาคารของกรุงศรี ธกส กรุงไทย ออมสินนะครับ ก็อย่างน้อยธนาคารพวกนี้ยังอยู่ในของรัฐอยู่นะครับ ก็คือดอกเบี้ยดอกอะไรเนี่ยมันก็ยังเป็นตามกฎตามเกณฑ์นะครับผมก็ลองไปปรึกษาดูได้นะครับ ว่าตัวเองเหมาะกับสินเชื่อแบบไหน เพราะว่าเขามีสินเชื่อหลายแบบนะครับ สินเชื่อบ้าน สินเชื่อรถ สินการศึกษาธุรกิจ การอยู่อะไรต่างๆนานาเนี่ย ลองศึกษาดูนะครับ หากใครมีข้อคำถามหรือข้อสงสัยนะครับ สามารถสอบถามได้ที่คอมเมนต์นี้เลยนะครับผม ใต้คลิปนี้เลยนะครับ คำถามของท่านจะถูกหยิบยกมาอ่านออกอากาศในคลิปหน้านะครับผม คลิปหน้าจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีคำถามของพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทุกคนถามมาผมไปอ่านแล้วก็สรุปคำตอบมาให้ในอีกคลิปหนึ่งนะครับ แล้วก็คำตอบไหนผมไม่รู้ ผมก็จะหามาให้นะครับ แต่ที่แน่วันนี้เงิน แปดร้อย บาท อ่า ขออภัยครับ เงิน ห้าร้อย บาทเข้าแล้วในวันที่ แปด ตุลาคม สองห้าหกสาม อย่าลืมไปรูดซื้อสินค้าล่ะ วันนี้อาจคนอาจจะแน่นนะครับ ทยอยกันไปนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว สาม ทีวีเลยนะครับ เพราะว่าท่านจะไม่ได้พลาดสิทธิโอกาสแบบนี้นะครับผม มีเงินเข้าเมื่อไหร่เราเตือนเมื่อนั้นนะครับผม เช็คข่าวให้ชัวร์แล้วก็จะมาเตือนพ่อแม่พี่น้องนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อสิทธิประโยชน์แก่ตัวท่านเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เงินคนจนคนแก่ผู้พิการเด็กแรกเกิดชาวนาเศรษฐกิจ หรือว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆนานา การแจกเงินช่วยเหลือประชาชนต่างๆ เราจะนำเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้อง ได้เข้าถึงสิทธิ์เข้าถึงข่าวก่อนใครๆนะครับผม และที่สำคัญเป็นข่าวที่กรองมาแล้วอย่างละเอียดนะครับผม สำหรับวันนี้อยากจะบอกว่าถึงม้าจะวิ่งเร็วสุดแค่ไหนสุดท้ายต้องแพ้ลาอยู่ดีนะครับผม เพราะว่าลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว สามทีวี เอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว สามทีวี ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว สามทีวี ได้แล้วที่ ไลน์ แอดสามารถสแกน คิว อาร์ Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว สามทีวี หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ็ดแปดสอง อี เอฟ แอล ยู แอล แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว สามทีวี ได้เลยนะครับ